สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับ หรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆนะครับสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานะครับสำหรับนานาท่านไหนหรือน้องๆท่านไหนนะครับที่มีผลิตภัณฑ์หรือมีสินค้าเป็นของตัวเองอยากเพิ่มช่องทางการทำการตลาดนะครับติดต่อมาหาน้าหนวดได้นะครับอ่าน้าหนวดรีวิวให้นะวัยรุ่นโอเควันนี้เราอยู่กันกับ กบยาง TEEMO นะครับจากค่าย Enjoy and Fishing ของน้องกายนั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวน้าหนวดพามาดูแพ็กเกจก่อนนะว่า <coughs> น้องกายทำแพ็กเกจได้น่าสนใจมากเลยนะครับถือว่าเป็นการออกแบบที่ <coughs> เรียบง่ายแต่ มาพร้อมองค์ประกอบที่ครบถ้วนนะครับ คาดการณ์นะว่าน้องกายเนี่ยน่าจะดูคลิปหรือให้รู้ของน้าหนวดเนี่ยค่อนข้างหลายคลิปเลยนะครับก่อนที่จะทำ product ของตัวเองแล้วนำไปออกแบบแพ็กเกจนี่แหละนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเป็นโลโก้นะครับนี่นะ Enjoy and Fishing นะครับนี่ก็น่าจะเป็นน้องกายนั่นแหละนะครับถ้าน้าหนวดเดาไม่ผิดนะเออแล้วก็มีรายละเอียดการติดต่อนะครับ Facebook นะครับก็ อ่า at sign นะครับ Enjoy Fishing สิบสอง นะครับแล้วก็อ่า เพจนะครับเพจ Enjoy and Fishing นั่นเองนะครับแล้วก็ Line นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เก้า ห้า แปด เจ็ด ห้า นะครับตัวนี้น่าจะเป็น ไอ ดี Line แล้วก็เป็นเบอร์ติดต่อด้วยนะครับ สำหรับสินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับเจ้า TEEMO เนี่ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับขายในราคาเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับนะท่านไหนที่ดูคลิปแล้วเนี่ยอยากจะติดต่อขอซื้อเนี่ยนะ สามารถติดต่อโดยตรงกับน้องกายหรือว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ได้เลยนะทุกรุ่นทุกตัวนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะเจ้า TEEMO นะครับหรือว่า รายการอื่นๆที่น้าหนวดเนี่ยได้รีวิวไปเนี่ยสามารถติดต่อโดยตรงกับเจ้าของสินค้าได้เลยนะพอดีน้าหนวดไม่ได้เอามาขายนะครับน้าหนวดเอามารีวิวเท่านั้นเองนะครับอ่ะบนตัวแพ็กเกจนะครับจุดที่น่าสนใจนะครับนี่น้องกายใช้วิธีการนำสติกเกอร์มานะครับอันนี้ถือว่าไอเดียดีมากเลยนะครับ โอเคแพ็กเกจเนี่ยเราอาจจะเป็นแพ็กเกจแบบเขาเรียกว่าแบบเป็น pattern พื้นฐานนะครับที่ มองถึงในอนาคตถ้าเรามีกบยางหลายๆรุ่นนะครับ เราใช้แพ็กเกจพื้นฐาน ส่วนองค์ประกอบหรือว่าสเปคกระดาษของอาสินค้าแต่ละตัวเนี่ยเราปริ้นเป็นสติกเกอร์ใสนะครับ ตัวนี้เห็นไหมเขาปริ้นว่าเป็น TEEMO ก็คือรุ่นของเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ลงสเปคมาให้นะครับ แต่ตัวนี้อาจจะมีความผิดพลาดนิดหน่อยก็เลยมีการแก้มือมานะครับ ขนาด สามจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ด กรัมนะครับ เบ็ด หนึ่ง โอ นี่ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่เป็นตัวอย่างได้เลยนะสำหรับใครนะที่อยากมีแพ็กเกจที่เป็น pattern พื้นฐานนะครับ pattern พื้นฐานเพื่อการจดจำนะครับของผู้บริโภคโอเคแพ็กเกจหน้าตาแบบนี้รู้เลยว่าเป็นของค่ายนั้นค่ายนี้นะครับแต่ตัวรุ่นต่างๆนี่ใช้วิธีการนำสติกเกอร์แยกออกมาแปะเป็นไงเฮ้ยน้าหนวดก็เพิ่งรู้เพิ่งเห็นไอ้แบบนี้แบบเฮ้ยเอาได้นี่หว่านะครับ ด้วยลักษณะนี้ต้องชื่นชมน้องกายว่าไอเดียดีมากๆนะครับถือว่าไอเดียดีไม่รู้หรอกมันจะมาเพราะไอเดียหรือความบังเอิญนะครับแต่ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับอ่ะสโลแกนทำด้วยใจ enjoy นี่นะครับอันนั้นก็เป็นแพ็กเกจนะครับถือว่าเฉพาะตัวแพ็กเกจเนี่ยนะครับใช้เวลาไป สองถึงสาม นาทีเลยนะครับก็ถือว่าเขาทำได้ดีนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานส่งต่อกันนะครับข้อมูลส่งต่อกันให้ อ่า เอฟ ซี หลายๆคนที่กำลังจะออกผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยนะนำไปพัฒนาและต่อยอดได้ด้วยนะครับอ่ะนี่คือตัวแพ็กเกจนะครับต่อไปเรามาดูตัว Product กันเน่นะครับ เจ้า TEEMO เนี่ยนะเป็นจากที่น้าหนวดคุยกับทางน้องกายเนี่ยนะครับก็คือออกแบบมานะครับจ้างจ้างศิลปินนะครับแกะโมนมานะครับแล้วก็โดยตัวน้องกายเนี่ยออกแบบให้เป็นลักษณะเหมือนปลาช่อนนะนะตอนแรกน้าหนวดนึกว่าปลาคาร์ฟขอโทษทีนะ <laughs> ขอโทษทีไอ้หนวดไอ้หนวดคาดไม่ถึงนะครับอ่ะนะมาดูอีกครั้งโอ้มันคือปลาช่อนจริงๆนะครับนี่ก็คือครีบมีตาแล้วก็มีเกล็ดด้วยนะเกล็ดปลาช่อนแล้วก็มีครีบบนนะครับแบบนี้เลยนะครับพื้นฐานนะครับออกแบบมาจากทรงหยดน้ำนั่นเองนะครับเป็นงาน กบกลับด้านนะครับชุบแบบกลับด้านนะครับ วิธีการชุบก็ทำดวงตาก่อนนะครับชุบสีตาชุบสีครีบนะครับแล้วก็แต่ง พื้นผิวนะครับพื้นผิวสีขาวตัวนี้ไม่ไม่มั่นใจว่าน่าจะปลิ้นออกมาแล้วค่อยมาเขียนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็น่าจะมีเทคนิคหลากหลายรูปแบบนะครับด้านใต้ท้องนะครับแกะสลักมาด้วยนะครับ E and F นั่นก็คือ Enjoy and Fishing ก็คือใช้ชื่อค่ายนั่นเองนะครับนี่นะหน้าตาของมันเป็นแบบนี้นะครับเบื้องต้นนะครับที่น้าหนวดสัมผัสนะครับน้าหนวดกำลังมองว่านะครับ เดี๋ยวมีหลายจุดที่จะต้องวิเคราะห์กันเหมือนกันในเรื่องของขนาดเบ็ดนะครับ หรือว่าอื่นๆนะครับที่น้าหนวด อยากให้น้องกายลองดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวน้าหนวดจะลองดูให้เป็นพื้นฐานด้วยนะครับอ่ะ นะนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า TEEMO นะครับหรือว่าปลาช่อน TEEMO นั่นเองนะครับเนื้อยางนะครับก็พูดได้ว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานออกไปทางนุ่มด้วยนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของกบยางแล้วก็ออกไปทางนุ่มด้วยถือว่าน่าจะวัดปลาได้ดีแหละนะน่าจะวัดปลาติดได้ดีนะครับนี่นะแล้วก็ทดสอบทางกายภาพเนี่ยเห็นน้าหนวดขยับไปขยับมาแบบนี้เนี่ยเวลามันเข้าองค์ประกอบจริงแล้วทดสอบทางกายภาพเรื่องของการกันสวะเนี่ยคือเจ้าตัวเบ็ดเนี่ย มันไม่โดนสวะนะเท่าที่น้าหนวดรูดมาเนี่ยนะครับคือมันมันใช้ body ในการหลบนะครับเนี่ย body ในการหลบเกสรเบ็ดนะครับก็แปลกเหมือนกันเนาะเออบางบางตัวเนี่ยแทบไม่ต้องมีการกันสวะเลยแต่ว่าทำ body มาได้ดีนะครับแล้วก็ ใช้องค์ประกอบของ body เนี่ยเป็นตัวกาดกันสวะได้ดีเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็ขึ้นอยู่กับงานประกอบหรืออาจจะมีการ อ่าเขาเรียกว่าอะไร modify งานประกอบนิดหน่อยอันนี้นะหนวดไม่ทราบจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะมี จุดกั้นปากฉีกด้วยนะครับอ่ะมาไล่อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ในเรื่องของไอเดียนะครับในเรื่องของไอเดียลวดลายต่างๆแล้วก็ วิธีการคิดนะครับน้าหนวดสามารถให้ห้าหนวดได้เพราะว่า เขามีไอเดียการคิดแล้วก็การจินตนาการในรูปแบบของตัวโมนนะครับส่งต่อไปให้ศิลปินผู้แกะสลักโมนเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานออกมานะครับแล้วก็นะสร้างสรรค์ผลงานเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของทางค่ายตัวเองได้ดีนะครับถือว่าทำได้ดีตัวนี้ให้ห้าหนวดได้นะครับส่วนเรื่องของทดสอบทางกายภาพย้ำนะทดสอบทางกายภาพนะไม่ได้ทดสอบหน้างานจริงนะครับตัวนี้การสวะทำได้ห้าหนวดเลยนะเพราะว่ามันไม่ติดจริงๆอะนะหนวดก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับมันแนบกับตัว body ได้ดีองศามันหลบนะครับแล้วก็จุดการปากฉีกนะครับมีมาชัดเจนตัวนี้ก็ให้ห้าหนวดได้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ น้ำหนักก่อนนะครับอ่ะไปดูเรื่องน้ำหนักก่อนดีกว่านะครับน้ำหนักอ่าสเปคกระดาษว่าไว้เจ็ดกรัมนะครับอ่าไปดูว่าน้องกายเซตไว้เจ็ดกรัมเนี่ยมันออกมาเจ็ดกรัมไหมนะครับไปนี่นะครับอ่ะ เจ็ดจุดหนึ่งแปด กรัมนะครับก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ในสเปคที่เคลมไว้นะครับก็ถือว่าผ่านไปหนึ่งโจทย์นะครับนี่เอามาดูเรื่องของการลอยน้ำของเจ้า TEEMO ตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับว่าการลอยน้ำของมัน จมหรือลอยนะครับจมแบบไหนจม balance หรือจมยังไงไปลุย อ่ะตัวนี้เห็นไหมครับ เป็นงานจมนะครับแต่เป็นงานจมแบบเขาเรียกว่าจม balance นั่นเองนะครับนี่นะครับถึงแม้ว่าตัวใบ spin เนี่ยจะจมลงไปนะครับเดี๋ยวนะท่านหนวดขอ เช็ดแห้งก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง <coughs> นะครับเป็นการจมจมน้ำนะครับแต่ว่าจมแบบ balance ก็คือว่าใบ spin เนี่ยแตะพื้นแต่ตัวชิ้นงานเนี่ยลอยอยู่แบบนี้นะครับอ่า นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะถ้าเราใช้ไปใช้ไปเนี่ยไม่บีบน้ำออกเนี่ยก็จะกลายเป็นงานจมแบบจมทั้งตัว <laughs> นะเพราะว่ากบยางเนี่ยตีตีไปน้ำก็จะเข้าไปใน body นั่นเองนะครับนี่โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามา รื้อกันเลยดีกว่านะครับอยากดูข้างในแล้วเหมือนกันไปลุยนะครับ เดี๋ยวเช็ด เช็ดน้ำที่ติดกับห้องเครื่องก่อนอ่ะโอเคเช็ดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูเจ้าตัว body กันนะครับอย่างที่บอกนะครับพื้นฐานมันเป็น งานกบยางหนังกลับอยู่แล้วนะครับนี่นะแล้วก็มีความ แข็งแรงทนทานนะครับในรูปแบบของน้ำยางพารานั่นเองนะครับปุ่มกันปากฉีกมีชัดเจนนะครับย้ำทุกคลิปปุ่มกันปากฉีกไม่ได้มีแค่ปากการปากฉีกนะครับเป็นเพื่อให้ง่ายต่อการประกอบชิ้นงานด้วยนะครับเพราะมันเป็นจุด center ในการประกอบนั่นเองนะครับอ่ะมาดูเรื่องของขนาดกันนิดนึงนะครับขนาดของ <coughs> body นะครับที่ถูกเคลมไว้ว่าเป็น สามจุดห้า นะครับอ่านะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับวัดจริงเนี่ยชิ้นงานมันคือ สามจุดเจ็ด ฉะนั้นน้าหนวดคาดการณ์ว่า สเปคที่ลงมาในแพ็กเกจเนี่ยนะครับ <coughs> ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นสเปคของตัวโมนนะครับของตัวโมนนะเพราะว่าบางทีเนี่ย หลายๆค่ายจะใช้สเปคของตัวโมนในการลง บนรายละเอียดบนแพ็กเกจนะครับบางค่ายก็ใช้ สเปคของการชุบแล้วนะครับมาลงรายละเอียดบนแพ็กเกจนั่นเองนะครับความกว้างนะครับ <coughs> ความกว้าง body มาดูกันนะครับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรนะครับนี่ความสูงนะครับความสูงจุดใช้งานเลยนะ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรนะครับนี่รายละเอียดพวกนี้สำคัญนะวัยรุ่นนะใครที่อยากทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวน้าหนวดขอชั่งน้ำหนักเพิ่มเติมแยกชิ้นอีกนิดนึงนะครับน้ำหนักของ body นะครับอ่าดูน้ำหนัก body นะครับ น้ำหนัก body อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กรัม หนึ่งจุดแปดหนึ่ง กรัมนะแล้วก็น้ำหนักของตัว ชุดห้องเครื่องนะครับอยู่ที่ ห้าจุดสามเก้า กรัมนั่นเองนะครับอ่านี่ก็ช่างแยกให้ดูแล้วนะว่าเขาแยกลักษณะกันเป็นยังไงนะครับคราวนี้จุดที่น้าหนวดสงสัยนะครับที่เห็นการประกอบเนี่ยโดยใช้เบ็ด หนึ่ง โอ ของ บี เค เค ตัวนี้เป็นเบ็ด หนึ่ง โอ ของ บี เค เค นะโดยการยืนยันจากน้องน้องกายนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวน้าหนวดจะเช็คให้อีกทีหนึ่งว่ามันมันมันใช่เบ็ด หนึ่ง โอ ของ บี เค เค ไหมคราวนี้น้าหนวดสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเราใช้เบ็ดเบอร์หนึ่งล่ะ มันจะแนบ body ดีไหมอืม น้าหนวดว่าสวยนะเบ็ดเบอร์หนึ่งสวยนะอันนี้หนึ่งเบอร์หนึ่งของ เอส เอ็น เอส นะ นะจะเข้าค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่เบ็ดเบอร์หนึ่งเนี่ยมันจะเข้า shape ค่อนข้างสวยเลย เห็นไหมครับ อ่านะอันนี้น้าหนวดทำเป็นตัวอย่างนะแต่ว่าขึ้นอยู่กับการไปพัฒนาและต่อยอดในอนาคตนะครับเนี่ยเบ็ดเบอร์หนึ่งเข้า shape ค่อนข้างสวยเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู หนึ่ง โอ นะครับ <coughs> หนึ่ง โอ เบอร์หนึ่ง โอ อ๋อ ถ้าเป็นของ เอส เอ็น เอส มันจะชนชนปากนะครับ แล้วก็มันมันจะมันจะค่อนข้างอ่า เขาเรียกว่าห่างจาก body หน่อยนึงนะครับ ฉะนั้นตัวนี้เป็น หนึ่ง โอ บี เค เค นะครับ เดี๋ยวนะหนวด เช็คให้ดูก่อนนะครับ ใช่ หนึ่ง โอ บี เค เค ไหม เพราะก้านมันจะสั้นกว่า อ่า ใช่นะครับ มันเป็น หนึ่ง โอ บี เค เค นะครับ ลักษณะก้านมันจะสั้นกว่านั่นเองนะครับ ดูจากขนาดของความกว้างนะครับ แต่ความกว้างเนี่ยมันออกแปลกๆนิดนึงนะ มันออกแนวแปลกๆนิดนึงที่ว่า อ่า มันถูกขยายโดยอะไรอ่ะ อันนี้กำลังงงแล้วเนี่ยนะ มันถูกขยายโดยอะไร มันมีอะไรมาคั่นกลางหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวน้าหนวดรื้อให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตาเบ็ดมันจะกว้างกว่ากัน เห็นไหมครับ โดยปกติเนี่ย หนึ่ง โอ ก็เถอะ ขนาดของตะขอเบ็ดสองฝั่งเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ <coughs> อันนี้ฝากน้องเอิร์ธ ไม่ใช่ฝากน้องกายตรวจสอบนิดนึงนะครับ แต่เนี่ยนะหนวดทดสอบให้นะครับ น้องกาย ก็คือเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ เบ็ดเบอร์หนึ่งนะ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งแล้ว อันนี้หนวดย้ำด้วยเบอร์หนึ่ง เอส เอ็น เอส นะครับ เบอร์หนึ่ง เอส เอ็น เอส ไม่ชนปากด้วยนะครับ ไม่ชนด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ เข้า shape พอดีเลยนะครับ นี่เข้า shape พอดี นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดันเข้าไปด้วยนะครับ เข้า shape พอดี แบบนี้เลยนะครับอ่านะลองดูแล้วกันนะน้องกายนะเผื่อเผื่อเป็นไอเดียนะครับ อันนี้นะหนวดแค่ทดสอบให้ดูเฉยๆอ่ะโอเค เรามาดูชุดห้องเครื่องกันนะครับ ชุดห้องเครื่องนะครับ ชุดห้องเครื่องเนี่ยน้องกายเลือกใช้อ่าด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์สี่นะใช้เบอร์ใหญ่คล้องกับเบ็ด หนึ่ง โอ ของ บี เค เค นะครับ แล้วก็ด้านในก็เป็นตะกั่วฟิวส์นะครับอ่าแล้วหุ้มด้วยท่อหดนะครับ น้องกายตรวจสอบนิดนึงนะเรื่องของท่อหดนะครับ ในเรื่องของท่อหดเนี่ยบางทีให้มันเผื่อ อ่าอันนี้เป็นถือว่าเป็นจุดจุดงานประกอบเขาเรียกความการเก็บความเรียบร้อยของงานประกอบแล้วกันเนาะตรงเนี้ยเวลาท่อหดเนี่ยให้มันเผื่อเผื่อมานิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้อ่าตะกั่วฟิวด้านในนำโผล่ออกมานะครับ อันนี้มีโอกาสที่ตะกั่วฟิวจะเปิดออกมาได้นะครับ พยายามใส่ท่อหดให้มันเพิ่มเข้ามานิดนึงนะครับ นะด้านหน้าโอเคแล้วนะครับ ด้านท้ายเนี่ยนะครับนะงานประกอบ แล้วก็ใช้วิธีการประกอบชุดท้ายคือใช้ split ring ขนาดใหญ่นะครับคล้องไปที่ก้านเบ็ดนะครับ ขนาดใหญ่นะย้ำว่าขนาดใหญ่นะอ่าเดี๋ยวนะหนวดวัดให้ดู diameter เท่าไหร่นะครับ diameter ของ split ring ตัวนี้นะ อยู่ที่อ่าแปดมิลลิเมตรนะครับแปดมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็วงใน วงในเดี๋ยวนะวงในมันน้องหนวดวัดได้ปะวะเออพอได้พอได้ เดี๋ยวนะ วงในอยู่ที่ประมาณ โอ้โหมันวัดยากว่ะ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ วงในอยู่ที่ห้ามิลลิเมตรนะครับ นี่นะครับวงใน แล้วก็ใช้วิธีการประกอบคือเวลาประกอบเนี่ยลูกหมุนจะออกมาด้านบนแบบนี้นะครับเนี่ยน้องกายเลือกใช้แบบนี้นะครับ นี่นะครับวิธีการประกอบของเขานะครับอันนี้น้าหนวดเพิ่งเคยเห็นนะครับโอเคเราใช้ split ring คล้องที่ก้านเบ็ดเนี่ยน้าหนวดเคยเห็นแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่จะถูกล็อกด้วยตัว ท่อหดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกหมุนจะออกด้านล่างแบบนี้นะครับอ่าแต่ก็ถือว่านะน้องกายไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเราทดลองใช้งานได้แล้วก็วิธีการประกอบแตกต่างกันไปได้นะครับเพื่อเพื่อให้เกิดประโยชน์กับนี่แหละวงการตกปลาของเราเนี่ยแหละนะครับเออนะมันสามารถแตกต่างได้อยู่แล้วนะครับชุดท้ายนะครับใช้ลูกหมุนเบอร์เบอร์หกนะครับแล้วก็ split ring เส้นกลมนะ ต่อด้วยใบหลิว ที่มีการเสาะร่องนะครับใบหลิวทรงใบไม้เสาะร่องนะครับแล้วก็มีใบดัดด้วยนะครับถือว่าชุดห้องเครื่องชุดนี้นะครับถ้า ไม่ติดเรื่องของการเก็บความเรียบร้อยงานประกอบของท่อหดเนี่ยนะน้าหนวดก็ให้ห้าได้นะครับแต่ตัวนี้ก็ขอไว้นิดนึงนะครับน้องกายน่าจะเหลือ สี่จุดห้า นะครับลองไปดูนะครับน้องกายก่อนที่จะประกอบชุดเบ็ดน้องกายลองดูก่อนนะว่า เรื่องของงานประกอบชุดห้องเครื่องเนี่ยมันทำได้สมบูรณ์แล้วหรือยังนะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของความเรียบร้อยคุณภาพงานเราด้วยนะครับนี่นะนี่ก็เป็นชุดห้องเครื่องเดี๋ยวน้าหนวดพาไปวัดขนาดนะว่า ไอ้เจ้าชุดห้องเครื่องเนี่ยนะมัน ใช้ตะกั่วฟิวขนาดเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวหนวดรื้อให้ดู เสียวมือตัวเองชิบหาย <laughs> นะ อ่าโอเคนะอันนี้ก็คือชุดห้องเครื่องนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นอย่างน้อยนะครับหรือ หนึ่งจุดสี่ เป็นอย่างมากนะครับขนาด diameter ของตะกั่วฟิวนะครับอ่าโดยประมาณนะอยู่ที่ diameter หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรนั่นเองนะครับสำหรับตะกั่วฟิวนี่ อ่ะอันนั้นก็เป็น โดยละเอียดแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกบยาง จากค่าย Enjoy Fishing นะครับรุ่น TEEMO นะครับนะต้องบอกอีกครั้งหนึ่งก็นะมีมีจุดบางจุดที่อยากให้น้องกายลองอ พัฒนานะและปรับปรุงเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับเรื่องของการตรวจสอบงานประกอบนะครับชุดห้องเครื่องนะแล้วก็ ต้องชื่นชมนะครับบางจุดก็ต้องชื่นชมนะครับในเรื่องของไอเดียการประกอบชุดท้ายนะครับโดยใช้ split ring ขนาดใหญ่มาคล้องที่ก้านเบ็ดแล้วให้ เขาเรียกว่าอะไรนะชุดท้ายเนี่ยโผล่มาด้านบนแบบนี้นะครับนี่นะแต่ก็ลองดู วิธีการประกอบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับในในรายละเอียดที่น้าหนวดแนะนำไปไม่ว่าจะเป็นขนาดของตาเบ็ดถ้าเป็นเบอร์หนึ่งธรรมดา เอส เอ็น เอส ได้ไหมนะครับมันจะแนบกับตัว body อันนี้คือใน สิ่งที่น้าหนวดพบเจอนะแล้วก็สามารถ ขออนุญาตแนะนำดีกว่าเนาะเผื่อเผื่อปรับปรุงได้แต่ถ้าใช้แล้วโอเคแล้วก็คิดว่าตรงชุดนี้เหมาะสมแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะแต่ส่วนของชื่นชมชื่นชมจริงๆเรื่องของแพ็กเกจนะครับการนำสติกเกอร์มาใช้แล้วก็การใช้แพ็กเกจแบบเดียวกันทั้งค่ายก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อการจดจำนะแล้วก็นำสติกเกอร์ตัวนี้นะครับที่มีทั้งเรื่องของอ่าชื่อรุ่นนะครับแล้วก็องค์ประกอบต่างๆนะครับของตัวสินค้าเนี่ย เอามาเป็นตัวแปรนะครับสำหรับแพ็กเกจนั่นเองนะก็ถือว่าทำได้ดีนะตรงนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับองค์ประกอบต่างๆสำหรับ body นะครับก็ถือว่ามีความเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็การประกอบชุดเบ็ดกับตัว body เนี่ยก็ทำให้เกิดการกันสวะโดยปริยายนะครับทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็มีจุดการปากฉีกที่ชัดเจนนะถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับน้องกายอ่ะนะก็ถือว่ากบยางตัวนี้ก็มองว่าน้องกายทำการบ้านมาได้ดีแล้วนะครับขาดอีกนิดๆหน่อยๆนะครับยังไงก็นะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์น้องกายก็นำไปต่อยอดอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อการควบคุมคุณภาพแล้วก็นะได้สินค้าที่ออกมาค่อนข้างจะ perfect นั่นเองนะครับอ่ะใครที่เคยใช้แล้วนะครับสำหรับเจ้า TEEMO นะครับช่อนยางตัวนี้นะ คิดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับสามารถคอมเมนต์แจ้งรายละเอียดได้นะครับข้อดีข้อเสียต่างๆนะครับ คอมเมนต์เล็กๆพวกนี้แหละนะครับจะส่งไปถึงผู้ผลิตนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคอย่างเราด้วยนั่นเองนะโอเควันนี้นะสำหรับโครงการสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันก็ต้องฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้า TEEMO นะ วันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปในการถ่ายทอดนะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่นช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับวันนี้น้าหนวดกับเจ้า TEEMO นะจากค่าย Enjoy and Fishing โดยน้องกายนะครับต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายปูนปูน